สนใจมะม่วงลุงไหมลูก มาจากสวนมะม่วงมันหอมหอมหวานหวานลูกอ่ะชิมไหมชิมไหม
ค่ะ
เอาเป็นไงบ้างลูก
อืม อร่อยมากเลยลุง
จ่ายตังลุงมาซะสองคนก็100 บาทไง
ถ้าหนูรู้ว่ามันราคาแพงขนาดนี้ หนูอาจจะไม่ซื้อกับลุงก็ได้ ทำไมลุงจะขายอะไร ทำไมลุงไม่บอกราคาล่ะคะ
ก็หนูกินของลุงไปแล้วเนี่ย จะให้ทำยังไงจะราคาไหนหนูก็ต้องจ่ายเข้าใจไหมจ่ายมาดิเด็กพวกนี้เนี่ย
อ้าวคุณทำอะไรกับเด็กอ่ะ
อ้าวก็เด็กพวกนี้ กินมะม่วงของลุงแล้วแล้วไม่จ่ายตังค์ลุงอ่ะ ได้ลุงทำไงอ่ะฮะ เอา เด็กน้อย สนใจมะม่วงลุงไหมลูก มาจากสวนมะม่วงมันหอมหอมหวานหวานลูกอ่ะชิมไหมชิมไหม
ค่ะ
อ่ะคนละห่อเลยก็ได้นะ
เออแกะกินเลยเหรอคะลุง
กินเลยแกกินเลยแกกินเลย เอาเป็นไงบ้างลูก
อืม อร่อยมากเลยลุง
เป็นไงลุงบอกแล้วลุงบอกแล้วมันอร่อย <laughs>
อืม หมดแล้วค่ะลุง
ทีนี้แล้วไงต่อเด็กๆทีนี้แล้วไงต่อจ่ายตังลุงมาซะ <laughs> มาจ่ายมาดิ
เท่าไหร่คะลุง
สองคนก็100 บาทไง เพราะว่าถุงละ50 บาทเนี่ยมันเป็นมะม่วงของดีเลย
แต่หนูไม่มีเงินขนาดนั้นนี่คะ แล้วทำไมลุงไม่บอกเราตั้งแต่แรก ถ้าหนูรู้ว่ามันราคาแพงขนาดนี้ หนูอาจจะไม่ซื้อกับลุงก็ได้ ทำไมลุงจะขายอะไร ทำไมลุงไม่บอกราคาล่ะคะ ลุงจะมาบอกราคาที่หลังไม่ได้นะ ถ้าลุงบอกก่อน หนูก็จะมีเวลาตัดสินใจค่ะ
อ้าวหนูพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะก็หนูกินของลุงไปแล้วเนี่ย จะให้ทำยังไงจะราคาไหนหนูก็ต้องจ่ายเข้าใจไหมลุงจะบอกราคาก่อนหรือบอกราคาหลัง มันก็เรื่องของลุงดิ เพราะยังไงของลุงก็เข้าไปในปากหนูแล้วลงท้องหนูแล้วจ่ายมาซะดีๆจ่ายมาดิเด็กพวกนี้เนี่ย
อ้าวคุณทำอะไรกับเด็กอ่ะ
ก็เด็กพวกนี้ กินมะม่วงแล้วไม่จ่ายตังค์ลุงอ่ะ ได้ลุงทำไงอ่ะ
เหตุการณ์เป็นยังไงลูก
ก็คือตอนแรกอ่ะ คุณลุงคนนี้เขาเดินมาแล้วบอกว่าลองชิมมะม่วงของลุงไหม พอหนูกินหมดแล้วเขาค่อยมาบอกราคาที่หลัง ตั้งห่อละ50 บาทแน่
ฮะมะม่วงอะไรห่อละตั้ง50 บาทแน่แต่คุณน่าจะบอกราคาเด็กก่อนนะไม่ใช่จะมาหลอกขายเด็กแบบนี้
ใช่ค่ะ ลุงไม่ควรมาทำแบบนี้นะ
นี่ฉันจ่ายให้เด็กแล้วคุณก็ไปหาขายที่อื่นเลยนะไม่ต้องมาขายให้เด็กแบบนี้
ไปเลย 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 ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ